Ladies and gentlemen, welcome on board Flight 601 with service from St. Mary Airport to Medical Center. We are currently third in line for takeoff and are expected to be in the air in approximately 7 minutes' time. We ask that you please fasten your seatbelt at this time and secure all baggage underneath your seat or in the overhead compartments. We also ask that your seats and table trays are in the upright position for takeoff. Please turn off all personal electronic devices, including laptops and cell phones. Smoking is prohibited for the duration of the flight. Thank you for choosing Nok Tata Airlines. Enjoy your flight.
Attention please, ladies and gentlemen. On behalf of the crew, I ask that you please direct your attention to the monitors above as we review the emergency procedures.
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยที่อาหารติดคอ หรือผู้ป่วยที่ได้รับสารพิษเข้าร่างกายค่ะ การปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับสารพิษทางผิวหนัง ล้างด้วยน้ำสะอาดนานๆ อย่างน้อย 15 นาที อย่าใช้ยาแก้พิษทางเคมี เพราะความร้อนที่เกิดจากปฏิกิริยาอาจทำให้เกิดอันตรายมากขึ้น บรรเทาอาการปวดและรักษาช็อก ปิดแผลและนำส่งโรงพยาบาล การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับสารพิษเข้าตา
スタープラチナザワールド。
ล้างตาด้วยน้ำนาน 15 นาที โดยการเปิดก๊อกน้ำไหลค่อยๆ อย่าใช้การแก้พิษทางเคมี เพราะความร้อนเกิดจากปฏิกิริยาอาจทำให้เกิดอันตรายมากขึ้น บรรเทาอาการปวด รักษาช็อก ปิดตา และนำส่งโรงพยาบาล การปฐมพยาบาลผู้ได้รับสารพิษทางปาก ผู้ช่วยเหลือต้องทำการประเมินผู้ได้รับสารพิษก่อน โดยการทำให้สารพิษเจือจางในกรณีที่รู้สึกตัวและไม่มีอาการชัก โดยการดื่มน้ำชาหรือนมเพื่อช่วยเจือจางพิษ 2. นำส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการล้างท้อง เอาสารพิษออกจากกระเพาะอาหาร ทำให้ผู้ป่วยอาเจียนเพื่อเอาสารพิษออกจากกระเพาะอาหารในกรณีที่ต้องใช้เวลานานในการส่งผู้ป่วย และโทรเรียก 1669 เมื่อผู้ป่วยหมดสติ การปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับสารพิษการหายใจ 1. ผู้ช่วยเหลือจะต้องกลั้นหายใจรีบเปิดประตูหน้าต่างเพื่อถ่ายเทให้มีอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในห้อง ปิดท่อก๊าซหรือขจัดต้นเหตุของพิษนั้น นำผู้ป่วยออกจากบริเวณที่เกิดเหตุไปยังที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ ประเมินการหายใจและการเต้นของหัวใจ ถ้าไม่มีให้ผายปอดและนวดหัวใจและนำส่งโรงพยาบาล
先輩、好きです。
วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับอาหารติดคอในผู้ใหญ่ ผู้ช่วยเหลือยืนข้างหลังผู้ป่วย ใช้แขนสองข้างโอบรอบเอวผู้ป่วย ผู้ช่วยเหลือกำหมัดข้างหนึ่งบริเวณเหนือสะดือผู้ป่วยเล็กน้อย ใต้กระดูกอ่อนลิ้นปี่ ผู้ช่วยเหลือใช้มืออีกข้างหนึ่งจับที่กำหมัดไว้แล้ว ทำการอัดเข้าท้องแรงๆเร็วๆไปเรื่อยๆ ซ้ำๆหลายครั้งจนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออกมา หรือจนกว่าผู้ป่วยจะหมดสติ กรณีที่อยู่ตามลำพัง 1. กำหมัดข้างหนึ่งไว้ตรงเหนือสะดือ ใช้มืออีกข้างหนึ่งที่กำหมัดแล้วก้มหัว ให้มือพาดขอบแข็งๆ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ก้มลงแรงๆ เพื่อกระแทกหมัดเข้าท้องในลักษณะขึ้นข้างบน ซ้ำๆหลายครั้งจนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุด สำหรับทารกอายุต่ำกว่า 1 ปี 1. จับทารกนอนคว่ำบนแขน ให้ศีรษะต่ำลงเล็กน้อย ใช้ฝ่ามือตบลงตรงกลางหลังของทารกเร็วๆ 5 ครั้ง สลับกับกดหน้าอก 5 ครั้ง จนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดหรือทารกหมดสติ
อุ่นใดๆโลกนี้
และนี่ก็คือวิธีการปฐมพยาบาลทั้งหมดที่เราได้นำเสนอมา หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับการได้รับสารพิษและอาหารติดคอ
On behalf of our crew members on board, we would like to thank you for flying with us today. Until our destination is reached, please sit back, relax, and enjoy the rest of the flight. Thank you. Have a good day.